คลื่นมหาชนร่วมกันพัฒนาโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ เตรียมการก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 นำโดยพ่อหลวงสันติ แซ่ลี้ ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำหมู่บ้านในเขตบริการทั้ง 5 หมู่บ้าน ประกอบด้วยหมู่บ้านห้วยไคร้ หมู่บ้านห้วยทาด หมู่บ้านห้วยน้ำอุ่น หมู่บ้านห้วยขี้เหล็กใหม่ และหมู่บ้านปางซาง ร่วมกันพัฒนาบริเวณโรงเรียน อาคารสถานที่ ห้องน้ำ และห้องเรียน ในการนี้ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จึงขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาในครั้งนี้